สวัสดีค่ะ สวัสดียามมื้อเช้าจ้ะพี่น้องวันนี้กับพากันออกแต่เช้าเลยค่ะ
อันนี้ไม่บัง
แปดโมงเช้าบาง
บัง
<laughs> บางหน้า สวัสดีค่ะพี่พร
สวัสดีจ้า
พี่พรพาเดินสายจ้าออกแล้ว
ออกแล้ว
เพราะว่าพี่พรบอกว่าถ้าเข้าไปต้องไปสาดเนาะจ้ะ มด
คน
มาสั่นมดเกี้ยงบ่ได้เฮ็ดแต่แต่คนกลับมาสั่นวะ
มันไม่เหมือนนอร์เวย์ไง
<laughs> คนเยอะ ที่นี่ต้องเออที่นี่ต้องแย่งกันนะคะ
นอร์เวย์เขาไม่เก็บ
เห็ดไม่เหมือนนอร์เวย์แล้วถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเด้อจ้ะบรรยากาศบ้านเพิ่นทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะจ้ะเนาะ คือนอร์เวย์เลยนี่ค่ะ
อะไร
บ้านเพิ่นเนาะมันจะเป็นทุ่งข้าวทุ่งหญ้าบาเล่ตรงนั้นเป็นอันที่เขาเจ้าปลูกไอ้ยูดาทรายอัน
ต้นคริสต์มาสอืม
ต้นคริสต์มาส อันนี้ก็โบสถ์ใช่ไหมพี่พร
โบสถ์จ้ะ
โบสถ์ใกล้ๆค่ะ แล้วเราก็จะไปเลาะกันวันนี้เรามี plan จะไป
ทั้งวันเลยวันนี้
วันนี้มี plan ทั้งวันนะคะ เดี๋ยวหันหาเจ้าของกัน <laughs> มื่อนี้เขามี plan จะไปกันเมื่อมือเลยค่ะหนึ่งไปเก็บเห็ดไปเลาะป่าเห็ดนู่นนี่นั่นสองไปดูคะน้าทะเล คือตั้งใจมากอยากไปดูคะน้าทะเลอยากเห็นต้นนั้นก็ยังดีเนาะจ๊ะเนาะมันอาจจะแก่แล้วแหละ แต่ว่าก็อยากไปดูเนาะ อยากไปสัมผัส ว่าเพิ่นเก็บกันได้หลายเลยค่ะ มันเป็นจังใดต้นเป็นแบบใด ก็อาจจะอาจจะเก็บมาชิมนำนะคะเนาะว่ารสชาติมันเป็นแบบใดเนาะจ๊ะ
ถ้ามันยังมี
ถ้ามันยังมีเอาใบมันก็ได้นะ
นะบายบายบายได้
จ้ะ หนูจะเอาใบมันอ่อนๆมา มาลองชิมดูเนาะค่ะ เพราะว่าเห็นไผกับไปเก็บ นะคะก็อยากลองเบิ่งเนาะไปค่ะเดี๋ยวมันนี้พาพี่น้องด้วยเต็มที่แล้วจ้ะ เอาเดี๋ยวมาแล้ว
เอามาแค่ชิมเนาะ
จ้ะเอามาแค่ชิม เพราะว่าเราอยากรู้เฉยๆว่ารสชาติเป็นยังไงไปค่ะพี่น้องไปนำกันจ้า
อยากรู้
เอาถ่ายหมด <laughs> อยู่พี่พรไปเลยพี่พร
นะ
ไปเลย
นะข้างหลังนั่น
เออ
สวย
เออ มีวัววัว
สีสวยด้วยนะมัน
วัวแปลกๆวัวแบบดำแล้วก็คาดขาวเหมือนเขาใส่เสื้อน่ะ
สีสวย
เออ
สีแปลก
แปลกดี นี่จ้าอาหารว่างของเรานะคะ อืม
กับอะไรนะ
อืม อะไรนะปลาหมึก
ได้ปลาหมึกอย่างเดียว
แล้วก็นี่ทุเรียนไปได้มาแล้วได้กินแล้ว มา มาโนเวย์เอ้ยอยู่นอร์เวย์ไปเดนมาร์ก
เออมาเดนมาร์ก
อยู่เดนมาร์กได้กินทุเรียน นอร์เวย์นี่ค่ะเราต้องกันเห็บด้วยนะคะ
เพลงโคตร
นี่ กันเห็บกันยุงฉีด
ฉีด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 
โอ้โหที่นี่มีเห็ด
เนี่ยกันเห็บกันยุงทั้งหมด
มาให้หนูด้วย
เออที่เน็ตมาไอ้เด็ก
นี่จ้าพี่น้องฉีดจ้ะ
ฉีดฉีดฉีด
กันกันทุกอย่าง
มันเริ่มมีแล้วเห็บอ่ะ
นะมันร้อนเหรอ เอ้ยฉีด
เอาฉีดเข้าหน้าตัวเอง
ฉีดเข้าตาตัวเอง พี่น้องคะตอนนี้เขาเขามาในป่าแล้วเนาะค่ะเนาะป่าเพิ่นแบบว่าใหญ่แบบกว้างขวางแห้งจ้ะแล้วก็แบบเป็น
เอามีด
เขายังเกาะ บ่ฮกนั่นแม่จ้ะ เป็นตาหาเห็ดมวนคักเห็ดกะสิตั้งโคโลเคเลอยู่ ปื้ยปะเดี๋ยวหันให้เบิ่งจ้ะ บรรยากาศดีสุดๆ ธรรมชาติสุดๆป่าแบบว่าบ่ฮกเลยค่ะ นู่นน่ะ ป๊าด นู่นค่ะ สนกับบักง่ายหนึ่งจ้ะ แล้วเราจะเข้าป่ากันเนาะค่ะเนาะ ไปจ้า เจอผักเสี้ยนจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะยอดอ่อนๆนี่ ผักเสี้ยนฝรั่งอันนี้เม็ดแก่เพิ่น ติดจะเอาเม็ดมันไปน้ำจ้ะเอาไปโรยบ้านเนาะ นี่ค่ะ ผักเสี้ยนฝรั่งเก็บได้อยู่เด้อนี่ เก็บไปคั่น นี่จ้าเดี๋ยวติดจะเก็บเอาเม็ดไป บ้านแถวบ้านเนาะ เต็มเลยค่ะ นี่ นี่เมล็ดผักเสี้ยน เดี๋ยวติดจะเก็บไปเด้อจ้ะเก็บผักเสี้ยนเด้อจ้า มาถึงแล้วก็ต้องเก็บค่ะ ตัวอ่อนๆเนี่ยแหละ เอาไปคั้น เห็นเราจะเห็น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  ต้นผักเสียนฝรั่ง เห็นไหม บ้านเฮากับลุบไปแล้วจ้ะ นี่เขาเก็บเอาใบไป ไปคั่นจ้ะพี่น้อง เขาเก็บเห็ดกันเรามายังเก็บผักกันอยู่ นี่ แล้วแต่เรื่องงานนี้ จ้า เดี๋ยวจะเอาเมล็ดไปด้วย นี่ค่ะ เอาเมล็ดไปด้วย เอาไปโรย เก็บเมล็ดผักเสี้ยน มาเจอของดี มาเก็บเห็ดก็มาเจอ ก็เอาไปก่อนจ้า อุ้ยพี่พรนี่ต้นกระจุยไอ้นี่ พี่พรต้นอันนี้ นี่แม้มันกินได้นะ ต้นกระเจี๊ยบไม่ไม่ไม่ใช่อะไรนะเหมือนบ้านเราเนี่ยเขาเรียกว่าต้นอีหยังก่อน อ่าบ้านเราเขาเรียกว่าต้นกระเจียวเหรอ
เออกระเจียว
ดอกกระเจียวใช่ อันนี้ดอกกระเจียว
เออเหมือนเลยเนาะ
เหมือนนี่ มันกินได้นะ นู่นมันกำลังออก กระเจียวฝรั่ง
แล้วพี่เพิ่งเห็นนั่น
เหรอนู่นน่ะเต็มอยู่ข้างหน้านู่น ดอกกระเจียวฝรั่ง มันขึ้นในดินแบบนี้เด้อ เห็นเขาเก็บอยู่อเมริกา ดอกกระเจียวจ้ะ
ใช่ไหม เออพี่ก็เคยเห็น
อืม กระเจียวฝรั่ง
อุ้ยมัน
ไม่รู้นี่ มันใช่ไหม มันทำไมเล็กๆเนี่ย เห็ดอีหยัง เห็ด
เห็ดไอ้นั่นอะไรนะน้ำหมากอะพี่
เห็ดอ๋อเพราะน้ำหมัก
ลืมไปแล้ว
เออ ตอนน้ำหมัก มัน
ดูนั่น
ป่านี่มันจะมีเห็ดผึ้ง
เห็ดพึ่งเลือดกับเห็ดพึ่ง
เลือดเหรอ อืมผึ้งเลือดกับเห็ดผึ้งผึ้งหวาน
ดูนะเจอเห็ดพึ่งยังเห็ดพึ่งเลือดอะ
โอ้นั่นไงนั่นไง พี่พรนี่นี่นี่ นี่ผึ้งเลือด จ้าจ้า ไหนอุ้ย จะเก็บเลยหนูเก็บตรงนี้หนูเก็บตรงนี้ เจอแล้วค่ะ เจอแล้วพี่น้อง นี่ ดอกผึ้งเลือดดอกผึ้งเลือด
โหไม่ใช้มือไม่ใช้นี่เลยเหรอ
จ้า
กินแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วอีกดอกหนึ่งจ้า
นี่
โอ้ยตะมุติมิเลยค่ะแล้วค่ะ ตะมุติมิอีกแล้ว อุ้ยมันต้องนั่งนั่งนั่งค่ะ
ใช่ใช่ใช่
มันจะไม่เห็นเด้อโอ้ยเข้าป่าก็ได้กินทุเรียนเด้อค่ะพี่น้องเอ๋ย
อ๋อ
มีแห้งยาว ต้องมองดีๆค่ะ ปลาเพิ่นก็เป็นตะยางอยู่จ้ะ ตียางหามือกับบ่เมื่อยปลาเพิ่นนะ สะออนหลาย ปลาโล่งๆเหมือนนึงพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ เบิ้งต้นไม้สูง จนโหลดจ้ะโอ้ยมือคือสั่น เห็นเห็ดกับมือสั่นมาเจอแล้วจ้านี่ เจอแล้วเจอแล้ว ได้บ่เท่าบ่ เอ้ยกรุบๆอยู่ได้อยู่จ้า ดอกนี้เท่าแล้ว อืมถ้าเจอดอกนึงแล้วก็ต้องปองรอบๆจ้ะเพราะว่ามันจะอยู่ใกล้กัน มองรอบๆจ้ะมันนี่หนาวอยู่ด้วยค่ะ ร่มๆเนาะ มาเจอแล้วจ้า มันมานค่ะพี่พรมันเห็ดอีหยังนี่ อุ้ยตุมุติมิเยอะเลยพี่พร เห็ดอะไรไม่รู้อุ้ยเห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวาน หลายดอกเลยค่ะอุ้ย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  พี่สะออนสะออนพี่น้องพี่พรมาเร็ว นี่ มาพี่พรมา หลายดอกเลยค่ะ อุ้ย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 พี่น้องเอ้ยตือเตร็วเตร็วเตร็วจ้า เยอะเลยเยอะเยอะเยอะเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยจ้า
รีบๆเลยรีบๆ
จะเสียงดังพี่พรบอก เสียงดังไม่ได้เด้อ
รีบๆเลย
เสียงดังเสียงดังไม่ได้
เพิ่งนะเนี่ย
อุ้ยกำลังสวยมากเลยพี่พร
เห็ดพึ่งเออ
นี่นี่นี่ จิมฮอโทรศัพท์อัน
เดี๋ยวเราค่อย เดี๋ยวเราค่อยตัดขาเก็บ
เดี๋ยวเขาตัดค่ะค่อยๆตัดค่ะ นี่จ้ะ
จ้ะ
ตุ๊ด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 มือสั่น
เก็บปนกัน
มือสั่น มือสั่น มือสั่นจ้ะ มือสั่นเลยค่ะ เอ้ยเมื่อเจ็บก็มาเจ็บเลยค่ะตอนนี้ <laughs> ไปแล้วอุ้ยนี่ดอกใช่ไหมไม่ใช่ โอ้ย
แยกกันดู
โอ้ยเห็ดอีหยังนี่
เดี๋ยวเราไปตัดขามันหน่อย
จ้ะ
ไม่ได้รวมเชื้อ
อันนี้เห็ดอีหยังไม่รู้ค่ะ โอ้ตื่นเต้นพี่น้องเอ้ย เห็นเห็ดเยอะ เห็ดเยอะมาก จานนี้ ดอกเล็กๆแล้วก็ปล่อยเขาไว้ก่อน นี่ดอก
ได้แล้ว
ได้แล้วกรุบๆคำเดียว
ใช่อร่อย
ไป นี่นี่ดอกนึงพี่พร ใช่แล้ว
ไอ้นั่น
เดี๋ยวนั้นออกจ้ะ ชุดสองชุดสาม
อ๋อไอ้ที่ว่าพี่น้อยว่านี่แหละ
อ๋อเหรอ
ที่เราเจอเขาเมื่อวาน
อ๋อ
ตุ๊บตุ๊บ
กำลังจุบมุ
แต่ว่าข้างในนี้
กำลังจุบมุ
นี่แหละหายาก
จ้ะเห็นอีหยัง
เห็ดจริงๆก็มันเป็นเห็ดสงวนนะ
เหรอ
แต่เราเอาไปได้อันเดียวอันนี้เราก็ปล่อยเขา
เหรออันเดียว จ้ะไหนนี่อันนึงนะคะนี่
นี่โอ้
นี่อันเล็กๆก็มี
อุ้ยมีคนมาตัดไปอันแล้ว
นี่จ้ะนี่ อันนี้เราเขาตัดเหรอ
นั่นไงเออนั่นน่ะ
นี่ค่ะ
รอยเขาตัดไปแล้วนั่นน่ะ
เราเอาไปชิมได้ไหม
ได้ได้เอาไปเอาอันเดียว
อันเดียวเนาะ เอาอันนี้อันเดียวนะคะ นี่ขอถ่ายรูปก่อน เขาเรียกว่าเห็ดอีหยัง
อะไรปะการังหรือไงเนี่ย
เหรอ
แต่ ลืมขอถ่ายมั่ง
มามาถ่ายค่ะ อุ๊บอุ๊บ
เราไปเอาไปอันเดียวนะคะนี่ค่ะ
นี่ค่ะถ่ายให้เขาดูหน่อยอันนี้
นี่
เล็กๆก็มีนะคะ
นี่จ้ะ ว่าแต่นั่งเพลินเนี่ยเพิ่งจะเจอครั้งแรกน้องตี
โอ้ย ตาดี เหรอ โอ้ยหนูตาดี
พี่ไม่เคยเจอสักทีเนี่ย
อุ้ยนี่นี่เห็ดอีกอย่างนี่
อันนั้นไอ้นั่นอันนั้นเรา
มันที่เราเก็บเมื่อวานนะ
จ้ะ
โอ้นี่ค่ะเต็มเลยเล็กๆเนี่ยเล็กๆเนี่ย
เห็นไหมคะเขาตัดมีคนตัดไปเนี่ยเห็นไหม
เนี่ย เอาไปแค่ ชิมนี่จ้า
ลองดู
นี่เมื่อพอเห็ดอันนี้จ้ะครั้งแรก
ในชีวิตเลยนะเนี่ยพี่ไม่เคยเจอเลย
มัน อืมครั้งแรกในชีวิต เห็ดปะการังใช่ไหมคะ
จ้ะ
นี่ค่ะมันกำลังตุมุก็มีค่ะ เนี่ยตรงนี้แต่เราจะเอาไปแค่แค่ชิมนะคะเพราะมันเป็นอาจจะ
ชิม ผัดอร่อย
มันหายากอืมนี่ ไปเราไปต่อเข้าไดมาจ้ะ นี่ ปลามันมืดเลยเด้อจ้ะ ตรงนี้เนาะ แต่จีย่างออกไปข้างนอกจ้ะ ดูค่ะพี่น้องราสเบอร์รี่ ทางนี้เป็นสุกแล้ว หน่วยใหญ่ค่ะ เก็บจ้ะ สุกแดงแดงจึงเคืองอยู่ อืม วันนี้ฮอตราสเบอร์รี่ไม่ฮอตแบล็คเบอร์รี่ สะออนค่ะผลไม้บานเพิ่น อืม หวาน หวานจวดๆ คลิปมาเดนมาร์กสิหลากหลายเด้อจ้ะพี่น้องผลไม้หมากหญ้าเพิ่นก็บ่อึดบ่อยากจ้ะ ถ่ายทำลงไปพี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ ได้มาทั้งที่เนาะจ้ะเนาะ อืม สุดยอด ยอดจ้ะ เต็มเลยพี่น้องดกเต็มอยู่พุ่นนะ จะบ่เก็บเนาะ นี่ค่ะ เต็มเลยจ้ะ อืม เก็บไปกินไปแซ่บ หวานมากพี่พรเอ้ย ก็มีลูกเนาลูกมันเนาจ้ะ เลือกเอา แซ่บหอม ราสเบอร์รี่
เก็บมึงระวังตี
ได้แล้วคลิปหนึ่งเนี่ยจบคลิปตรงนี้แหละ ถ้าพี่น้องเก็บเห็ดเก็บผลไม้ป่า จ้ะพี่น้อง คลิปมาเดนมาร์กกับสิบ่ยาวปานใดเด้อจ้ะ เข้าไปบ่อยเข้าไปหลายหม่อง
อืม
รวมๆกันไป ทำคลิป สะสมไป อืม
อืมอย่าว่า
ดูแต่เห็ดหลายก็จะเบื่อเนาะเก็บผลไม้บ้าง
อืม
ดูดงมงดอกไม้วิวทิวทัศน์ไปจ้ะ มีอะไรก็ถ่ายลงไป เอาตังพาพี่น้องมาเที่ยวเนาะค่ะเนาะ พาพี่น้องมาเที่ยวด้วยเก็บเห็ดด้วยจ้ะ ชมบรรยากาศบ้านเพิ่นน้ำจ้ะ วันนี้มาแต่เก็บแต่เห็ด ก็สิพาคักไปโพดเนาะค่ะเนาะ กินผลไม้บ้านเพิ่นน้ำจ้ะ ไปเราไปต่อ ไปค่ะคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้เด้อจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเดี๋ยวไปต่อกันกับคลิปหน้าจ้ะ ไปเบิ่งว่าสิพากันไปเฮ็ดอีหยังแน่ๆเนาะจ้ะเนาะไปแล้วจ้า ค่ะพี่น้องค่ะ ถ้ากินราสเบอร์รี่แล้วน่าจะเนาะนะคะ คลิปนี้ก็จะจบไปแค่นี้เด้อจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะเนาะคลิปนี้ก็จะลาไปก่อนค่ะ ก่อนจะไปก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับให้คลิปให้จีน้ำจ้า คลิปนี้ไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายผ่อนคลิปหน้าจ้า